สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่1 ธันวาคม ให้เลขเด่น 3 8 เลขชุด3ตัว 7 8 3 2 1 3 6 1 8 2 7 3 2 3 0 8 3 2 6 8 0 3 1 0 เลขชุด2ตัว 8 3 3 2 1 3 1 8 8 0 3 8 7 3 3 0 8 1 3 1 1 0 3 7 ระวังเบิ้ลหาม 7 1 1 8 3 3 1 1 3 3 7 7 8 8 ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน เลขเด่น 7 เข้าหลักร้อยบน หลักหน่วยล่าง คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้เลขชุด2ตัวบน 1 4 4 1 7 1 5 3 5 4 6 4 คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้เลขชุด2ตัวล่าง 1 5 3 3 4 2 ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน เลขชุด2ตัวล่าง 75 เข้าเป็นตัวกลับของ 57 คู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้เลขเด่น 1 5 4 7 8 2 ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน เลขเด่น 6 เข้าหลัก 10 บน 7 เข้าหลักร้อยบน หลักหน่วยล่าง นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่ 1 ธันวาคม มาจัดเป็นชุด 2 ตัว 12 14 15 17 18 24 25 27 28 45 47 48 57 58 78 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ